องค์ชาย ถ้าข้าไปหาองค์หญิงตอนนี้นะองค์หญิงจะไล่ข้าออกจากวังนะ แล้วท่านจะจ้างข้าเป็นสาวใช้ของท่านไหมล่ะ
เออ ก็ได้ ข้าจะไปเจอเจ้าหญิงวันหลังก็ได้
ราชินีกายตรีเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่อินดูมาตีล้อนางเรื่องที่ไม่มีลูก จนเสียใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ถ้าเรามีใจรักยังไงแม่เลี้ยงก็ไม่ต่างจากแม่แท้ๆมีแต่คนเป็นแม่เท่านั้นที่จะเข้าใจ ราชินีวิเจลักษมีเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าราชินีกายตรีเพราะว่าพระเจ้าให้พรราชินีได้เป็นแม่คน ไม่เหมือนกับราชินีกายตรี ช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
มีอะไรเหรอกายตรี บอกมาสิว่าเป็นอะไร ข้าไม่เคยเห็นเจ้าเศร้าขนาดนี้มาก่อน
กายตรีของท่าน โชคร้ายยิ่งนัก
อืม อย่าพูดแบบนั้นอีกนะ เจ้านะทำอะไรให้ข้ามามากพอแล้วล่ะ
ข้าไม่เคยทำอะไรให้ท่านเลย ข้าไม่ได้เป็นภรรยาที่ดี เพราะข้าให้กำเนิดบุตร หรือว่าให้ทายาทแห่งบารุตไม่ได้
เจ้าฟังนะ พระเจ้ากำหนดโชคชะตาเราเอาไว้แล้วล่ะ ท่านทิ้งอะไรไว้ให้เราเสมอมา มานี่ข้าจะพาไปดู ตามข้ามา ดูนั่น เขาคือชาวสวนที่ทำงานในวังของเราเขาดูแลสวนของเรามาหลายปี ถามหน่อยทั้งที่เขาพิการ เจ้าเห็นเขายอมแพ้หรือเปล่า เขาก็ไม่ยอมที่เขาพิการเหมือนกัน แต่เขาเลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตทุกวัน ความพอใจมาจากความคิด และความรู้สึกของเรา เจ้าจะได้รับความสุขกลับมา ประชาชนบารุตรักเจ้าจะตายเจ้าไม่รู้หรือไง เรามีโชบนาด้วยนะ อืม
ใช่ แต่ว่าเราเนะ
ไม่ ไม่ต้องพูดแต่แล้ว ฟังนะ เรื่องแค่นี้เองมันไม่สำคัญหรอกนะ พระเจ้ากำหนดไว้แล้วเราต้องเชื่อฟังท่าน เข้าใจใช่ไหม ท่านกำหนดให้เราเป็นแบบนี้
ขออภัยท่านราชา ที่ทำให้ท่านใจไม่ดี ถ้าพระเจ้าให้สามีดีๆแบบนี้กับข้า ข้าจะขออะไรได้อีก ท่านไปเถอะนะ ราชาคงจะรอท่านอยู่ตอนนี้
อ๋อใช่ข้าต้องไปละ ข้าไม่อยากจะปล่อยเจ้าไว้คนเดียวหรอกนะ แต่นอกจากการเป็นสามีข้ายังมีหน้าที่ในฐานะราชาด้วย ข้าต้องไปละ อย่าคิดมากอีกล่ะเข้าใจไหม น้ำตาของเจ้าน่ะมีค่า อย่าเสียมันไปเปล่าๆ อืม
ข้าผิดเอง ที่ยอมฟังท่านพ่อแล้วมาที่นี่นะ เขาอ้างชื่อโชบนาแล้วเรียกข้ามาที่นี่หลอกข้ามาแต่ข้าไม่เจอนางนางไม่อยากเจอข้า
ใช่เราไม่เจอนางตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ถ้าข้าเป็นท่านข้าคงจะขอราชาว่ากลับบ้านดีกว่านะ
อืม อืม
สวัสดีท่านลุง
สวัสดีองค์ชาย เจ้าชอบบารุตหรือเปล่า
จะชอบได้ยังไง ท่านบอกข้าว่าข้าจะได้เจอองค์หญิงโชบนาแต่ทันทีที่ข้ามาถึงไม่เห็นจะได้เจอโชบนาเลย
จะเป็นไปได้ยังไง ช่างเถอะ ข้าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกัน ข้าจะพานางมาพบกับเจ้าพร้อมกับข้าเอง
งั้นข้าจะรอท่าน
อืม เทศมนตรี
พะยะค่ะ
เจ้าน่ะไปเรียกโชบนามาที่นี่
พะยะค่ะ
อ้าวท่านราชา มีอะไรหรือ ท่านน่ะ
ข้ากำลังจะไปทำงานแต่ว่าองค์ชายบิมเทพมาบอกข้าว่าชากลีของเรายังไม่ไปพบเขาเลย
อะไรนะ ชากลีไม่มีทางทำแบบนั้น ต้องเป็นการเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย
สวัสดีท่านลุง สวัสดีท่านป้า พวกท่านเรียกข้ามาอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วชากลีข้ารู้มาว่า เจ้ายังไม่ได้ไปพบองค์ชายบิมเทพอีกทำไมล่ะ
ฮะ ท่านลุง เออข้า กำลัง จะไปพบเขาพอดีเลยล่ะ
เจ้ายังไม่พบเขาอีกเหรอนานแล้วนะ เขาเป็นแขกของเรานะ ข้ามอบหมายหน้าที่ให้เจ้าดูแลเขานะมันคือหน้าที่ของเจ้านะชากลี
อันนี้ไม่เหมาะ วันนี้ข้าจะเจอนางแล้ว
อืม แต่สาวใช้บอกว่านางน่ะอยู่ในห้องของราชินีกายตรีนะ
หุบปากเจ้าอ้วน แล้วตามข้ามา พวกเจ้ารอที่นี่นะ ข้าจะไปเจอองค์หญิงคนเดียว วันนี้ข้าจะต้องเจอนาง
อืม
ขออภัยท่านราชา เราน่ะผิดเอง
เราผิดงั้นเหรอ
ใช่เพคะ เราน่ะควรจะแนะนำชากรี ให้องค์ชายได้รู้จักตั้งแต่แรก
ใช่ เจ้าพูดถูก
ท่านลุง
หืม
ท่านจะลำบากไปทำไมล่ะ ข้าจะไปพบเขาเอง
อืมชากลีข้ารู้สึกว่าเจ้าน่ะไม่อยากจะไปเจอกับองค์ชายใช่ไหม
ไม่นะท่านลุง ข้าพยายามจะเจอเขาแล้วนะ แต่เขาเนี่ยเอาแต่เล่นกับเพื่อนๆของเขาอะ ข้าก็
ก็ได้งั้นไปกับลุง ลุงจะพาเจ้าไปแนะนำให้บิมเทพรู้จักเอง มาสิ
ท่านราชา ราชาวรประเทศกำลังรอท่านอยู่
ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่ต้องคุย ราชินีเจ้าช่วยข้าพาชากลีไปแนะนำให้บิมเทพรู้จักหน่อย
ได้เลยท่านราชา บอกมาชากลีทำไมไม่ไปเจอองค์ชายล่ะ
ท่านราชินีแม่ เขาคือเจ้าชายของอาณาจักรยิ่งใหญ่ ข้าได้ยินว่าเขาเนี่ยเจ้าอำนาจเอาแต่ใจ แล้วก็ขี้โมโหแต่ข้าก็ยังอยากต้อนรับเขานะ
ไม่เป็นไรงั้นมาเลยข้าจะพาเจ้าไปรู้จักเขาเองนะ
โอ้พระเจ้าข้าจะทำยังไงดี ข้าต้องโดนเปิดโปงแน่เลยอะ